สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินบ่จ้า
โอ้ได้ยินแล้ว
เฮ็ดหยังอยู่พ่อว่างบ่จ้า
โอ้ งานบ่มีดอกมันงานบ่หลาย
เอาเห็นโทรน่านรับว่าโอ้ยค่าเข่งสวยลูกค้าอยู่บ่น้อซั่นนี่
เออ ว่าหันจะเบิ่งรถให้เขาอยู่กำลังสิซ่อมรถอยู่แต่มันก็บ่ได้ซ่อมฟ้าว
โอ้เรื่อยๆติ
เพราะว่าตอนค่ำๆหมดแล้วก็จะสิมาเอา
อืมเป็นการซ่อมยากบ่เลยบอกว่าบ่ต้องท่าดอกวางสิบ่
บ่มันก็บ่ยากดอกแต่ว่าข้างในนี้ก่อน
<laughs> กดดันหลายเฮ็ดบ่ถือติ
ห้ามมากดดันนะ
อ๋อ
ถ้ามากดดันแล้วจะใส่น็อตให้ไม่พอนะ
ซ่อม แม่นอยู่ดอกพ่อ
<laughs>
<laughs>
อยากให้น็อตครบหรืออยากให้น็อตหาย
ค่ะ
ถ้าอยากให้น็อตหายก็นั่งรออยู่นี่แหละ
อืมเขาเลยฟ้าวกลับบ้านเลยติ
<laughs>
<laughs>
ไปเข้าไปวันนั้น เอ๊ะ
มื้อนี้ว่าสิมาขอเลขลาวได้มื้อนี้ได้บ่เลขลาวน่ะ
เลขลาว
โอ้ยจับ79ไว้ตีมันละเอาศูนย์มากันคันกลางเนาะ
โอ้ยกระเรียกข้างเรื่องนี้จับให้คู่เดียวนี่บอกเขาทั้งสองรางวัล
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่เลขทางเลือกนี่เข้า0990เนาะ
แต่กัน1991นั่นนี่
ตัดเอาบ่โอ้ยสิมีไผตัดบ่เนาะบาดนี้เนาะ
เพราะว่าเมื่อนั้นเป็นอย่างยังจับให้คู่เดียวเพราะมั่นใจว่าคู่นี้มันคือนะ
ค่ะ
ทีแล้วมันที่มีสองคู่เลยข้างเรือเข้า
ค่ะ
อย่างไรกับโมดีนี่เดี๋ยวก็เลยจับให้คู่เดียวไง910นี่
จ้า
มันก็มาทั้ง19 6ตัวแล้วก็09วันบน
อืม มื้อนี้เอาเป๊ะๆกว่านี้ได้บ่พ่อเอาเป๊ะๆแน่นะมื้อนี้น่ะ
เป๊ะเลยบ่
เป๊ะเลย
ก็อยากให้มันเป๊ะอยู่แล้วเนาะแนวคนบ่เห็นว่าเขาหมุนเขาเห็นเขาหมุนก็เอาให้เป๊ะ
<laughs>
เนาะ
แม่นอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ถ้าหลังเลขออกนี่เป๊ะแน่นอน
โอ้ยไผก็เป๊ะได้แหล้วคือว่าล่ะเนาะ
บอกได้6ตัวเลยนะจ๊ะ
<laughs> เว้าอีกก็ถืออีกถึงตัวบานนี้
ก็ยังบอกกันได้น้อยแล้วก็เศร้าน้อยมาตั้งสองคู่
แม่นอยู่ดอกพ่อ
ก็ยังว่าอย่าไปฝืนธรรมชาติ
หน่อยเนาะที่สิได้โชคสองชั้นเนาะ
เพราะว่าคนเรามันไม่โชค บ่สองสาร
ค่ะ
แต่ถ้าได้น้อยแล้วก็หยุดลาไม่ต้องไปเล่นก็บอกหลายครั้งแล้ว
ค่ะ อืมจักสิมีผู้ฟังบ่ดอกเนาะ
สิบอกจะโดนนั่นแหละก็สิลืมบ่จัก
โอ้บอกอีกแต่สันติ
เนี่ย
<laughs>
ได้พ่อซื้อปลาทูปนละเฮาก็หยุดซะก่อนอย่าไปสนใจมันคักปานนั้น
ค่ะ
นั่นแหละ เห็นบ่เลขโตกันน่ะเห็นบ่179มันก็ขึ้นเครื่อง ล่าทั้งสองคู่ตัวนั้น
ค่ะแม่นค่ะพ่อ
17 19น่ะบ่เห็นบ่นั่น
แม่นจ้า
นั่นแหละคันพวกเขาเป็นพวกเขานี่เขาก็หมุนเอาก็ได้สิเป็นหยังเลข
ค่ะ
บ่ไปไสมาไสหรอกมันอยู่แถวๆนั่นน่ะ ข้อสำคัญว่าเราจะมีโชคไหมแค่นั้นแหละ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าโชคมีโชคมามันก็ปัง
ปึ๊บปั๊บโหลดตีห้างโชคดีแห้งสามตัวตรงโหลดตี
ถ้าโชค ไม่มาซื้อ100ตัวก็ไม่ถูก
ค่ะพ่อ
ก็ที่บ่ถือยังเว้น00ไว้ก็ออก00
อ่า
ซื้อวัดตัวแต่บ่ซื้อ00ออกมากูบ่กินดอกว่านั่นออกอีหลี
ค่ะ นั่นโอ้ยจะเป็นหัวแสบหัวนวดเนาะ FC บอกว่าบ่เป็นหยังดอกเออเลขเขาบ่เขาก็สร้างว่าเตอให้เราหัวเราะให้ฟังเลยเด้อว่าซั่น
เว้ย อยากหัวขวัญคนซื่อ
อ๋อ
ๆนั่นแหละหัวขวัญคนหัวขวัญมนุษย์
ค่ะ
เนี่ยนี่จังซี่ล่ะเกิดมาเป็นมนุษย์มันต้องสู้กันต่อ
ค่ะ
วันนี้ไม่หมานวันหน้ามันก็ต้องหมาน
ถูกต้องค่ะพ่อ
ไม่มีใครจะจนไปตลอดดอก
ค่ะ
วันนี้รวยเขาบอกว่ารวยกูรวยบ่ดนจนบ่นานซับกันเสมอเด้อพี่น้องกันอยู่ว่า
นั่น โบราณว่าติ
เอาแต่คำโบราณออกมาเว้า
<laughs>
เพราะว่าเราเป็นคนโบราณไง
ค่ะ
เราเป็นคนโบราณกาล เลขมือนี่มันสิเป็นจังได๋นอเก้ากับหนึ่งนี่มันสิอยู่บ่นอ
อยู่อยู่อยู่คือเก่านี่ล่ะ
เพราะว่าเลขบ่หันมันก็อยู่ในหันล่ะเบิดเลขก็ได้
ค่ะ
เลขอยู่ในตัวเก่าทั้งหมดเลย01 37 7 37 8 9 9 8เห็นบ่มันก็อยู่ในหันนี่ทั้งสามตัวเห็นบ่
เอาออกเอาอันเก่ามาออกอีกติ
แม่นนั่นน่ะมันก็อยู่หันมันก็ซับไปซับมาแต่มื้อนี้มันสิอยู่บ่เลขหนึ่งกับเลขเก้านี่
สิบ่เหลือไว้อยู่บ่พ่องวดเมื่อกี้มันมาสองตัวเด้
บางทีมันก็เอาแน่นอนไม่ได้
ค่ะ
บางทีมันมาเห็นบ่แล้วเถือนมาสามตัวมันก็หนีมาสุดตัวเห็นบ่
ค่ะพ่อ
ส่วนนี้ส่วนกันไปกินเหล้าขาวเสย
<laughs> ชวนกันไปกินเหล้าขาวติ
ไปจูไปหาเป็กเหล้าว่าซั่นปล่อยผู้อื่นเขาแหน่มันว่า
ค่ะ
ก่อนข้อกันไปออดหลอดบ่มีจักตัว
จ้าพ่อ
เนี่ยเอาแน่นอนบ่ได้นี่ วันนี้ถ้าเลขเก่าเหลือ มี97 07 91
เด่นตัวใดล่ะมื้อนี้
บอสมมุติให้ฟังซื่อๆวิจารณ์มันซื่อๆถ้ามันจะออกมันก็ออกแบบนี้นี่เลขที่มันถ้ามันเหลือเป็นจับคู่กันนะ
โอ้ ค่ะ
97 07 91สินะ
อืมหาออกมา หกตัวรางวัลที่หนึ่งสี่คือสิโพดแท้นี่
ฟังเอาอย่าสิบ่ต้องเขียนก็ได้เพราะว่านี่มันมนอันนี้โลกเลขเฮาวิจารณ์มันซื่อๆมันบ่เฮาบ่ได้มันในสูตรคำนวณ
ค่ะ
สูตรคำนวณวันนี้ <coughs> ที่เพิ่มเลขให้2ตัวเด้อ
ค่ะ
เพราะมันเด่นทุกตัวนะ
สิได้เลขจับคู่หกหางบ่หกคู่บ่
แม่นหกหัวบนหกหาง
จ้าจ้า
เดี๋ยวก็เป็นหางมันกลายเป็นพญานาคนี่
อืม
ต้องเอาหัวต้องเอาหัว เราต้องว่าสองหัวสามหัว อย่าไปเอาหางมันจะเป็นพญานาค
เอาฝ้าวจวดเพิ่นสิให้หนูแล้วนี่หนูมาคำนี่ข้าจะคุยกันอยู่นั่นเพิ่นสิว่าอีกล่ะ
โอ้ย2 ทุ่มครึ่งหมดอาจารย์เอ้ยพี่น้องเลย
<laughs>
2 ทุ่มครึ่งหมดดอกก็ได้เห็นว่าก็ดี
ค่ะ
อย่างไรกระทั่งล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะพ่อ
ไม่มีพลาดสักมิลเดียว
<laughs>
วันนี้เลขลาบวกน้อยเด่นวิ่งรูดไปที่0กับ1
เด่นวิ่งรูดไปที่0กับ1ค่ะ
จับคู่มี06 07 08
06 07 08
แล้วก็16 17 18
16 17 18
เลขมันงามทุกตัวเลยแต่มันเพิ่มมา เป็นสามตัวนะเลขตัวประกอบมันเป็นสามตัวมันก็เลยได้สามคู่นะ
ค่ะพ่อ
สามคู่บวกกันก็เป็นหกคู่ก็บ่หลายจนเกินไปดอกเลือกเอา
ค่ะ
มาตัวใดกัน เลือกเอาเท่านั้น อย่าสิว่าออก17ตัวเก่าเด้อ07 17
อืมอย่าว่าเด้อคือเน้นแล้วเนาะบาดนี้ว่าแม่นๆแล้วบ่เนาะ
อย่าสิว่าเด้อนี่นะสิว่าเด้อนี่เด้อ เพราะเลขมันอยู่ในตำแหน่งถ้าสมมติว่ามันมาถ้า9เหลือเมื่อแรกนี่แต่9กับ1เหลือจับคู่กันอีกคนซะ
91อีกบ่
แม่นที่เป็น91ทันทีบ่เป็นที่เก่า
อืม ค่ะค่ะ
นะถ้า1กับ9มันเหลือเพราะว่ามาอย่างละ2ตัวใช่ไหม
ค่ะพ่อ
มาอย่างละ2ตัว เลข07นี่ก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่คู่ มันอยู่คู่ที่สอง มันเป็น07 มันเป็น709ถ้ามันออกมาถ้ามัน9มันหนีถ้ามันหนีทั้งหมดทุกตัวมันก็จะเหลือแต่07
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้แหละ นั่นแหละ เลขมันโอ้ยเลขลาวมันหนีไปใส่หรอกกันมันเอาตัวเก่าไว้แต่ว่าถ้ามันหนีมันก็หนีเบิดเลยก็บ่อยู่นะ
จ้าพ่อ
มันจะเหลือค้างไว้ตัวนึงแค่นั้นบัดตัวซุ่มมันก็เอาใหม่มาเบิด
ค่ะ
พอใหม่มาแล้วงวดหน้ามันก็ยืนอยู่จักสองงวดสามงวดมันจะหนีจังซี่นะ
อืม
มันสิบ่ ถ้ามันมางวดหนึ่งมายืนแล้วนี่แต่ว่าหนึ่งนี่มันถ้าจะมานี่โผล่มาว่าบนโผล่มาสองงวดแล้วเด้อ01เนาะ
ค่ะ
มา013798เนาะ
จ้าพ่อ
นั่นเนี่ยมันมาสองงวดแล้วนะเลขหนึ่งงวดที่สองก็เพิ่มมาตัวหนึ่งเป็นสองตัว มันจะอยู่ไหมนี่ แต่มันอยู่มันเกิดตัวนี้เลขเข้านี่ละ16 17 18นี่แหละ
อยู่นี่ล่ะบ่หนีไปไสดอกถือแล้วล่ะของเฮาหั่น
ถ้าศูนย์มากอะ06 07 08จะมีแค่นี้แหละมันสิไปใส่ ทีนี้ก็ไปที่สามตัว
สามตัวค่ะ
807
807
817
817
แล้วก็ไปที่ตัวกัน
ตัวกันค่ะ
ตัวกัน08 09 89
08 09 89ค่ะ
นี่มันมีตัวเก่าบ่จีเด้อเลยตัวกันบ่นี่
ค่ะ
ศูนย์ก็เหลือเก้าก็เหลือ บ่คือหมู่คือ 08
08มีสองตัวพุ่นตัวนี้
08 มันก็มาตรงกันซื่อๆดอกก็ตัดออกเฮาก็บ่ต้องไปเอาเบิดดอกมันสิซื้อสองเทื่อ
โอ้ ย FC ก็บ่ซื้อสองเที่ยบ่น้อบัดน้อ
<laughs> คันออกมาสองเทื่อมันสิถือสองเทื่อนี่อย่าไปหาเฮ็ดเลย
โอ้ยก็สิดีอยู่น่ะเนาะคันมันถูกว่าคันมันมาออกอีหลีค่ะว่า
ก็จังซั่นแหละ มันก็เอาแน่นอนอะไรไม่ได้หรอกบางทีมันก็ไปแลดมาออกเหมือนกัน
ค่ะ เผื่อมันอาจจะแค่แลดมาเนาะ
ทีนี้ก็ไปที่ เลขทางเลือก
เลขทางเลือกค่ะ
เลขทางเลือกวันนี้ก็ได้คู่เดียวเหมือนเดิม
ค่ะพ่อ
เพราะคู่หนึ่ง <coughs> ก็จะเอาทั้งสองว่าเอาไปเบิ่งเอาไปนั่งเบิ่งบ่
เอามาโลดเอามาโลดพ่อ
เพราะว่ามัน เพราะว่าเลขตัวนี้มันถูกมันมีตัวเก่าอยู่ทั้งหมดไง
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัวหนึ่งมันจะมีใหม่หมดหรือมันจะมาใหม่หมดหรือยังไง
ค่ะ
นะ เอาไปสองคูณเนาะไปเบิ่งเนาะสองคูณมันหลายดอก
ค่ะค่ะเอามาทั้งสองโหลดพ่อ
921
921
แล้วก็245
245ค่ะ
เลขอ้ายเลขน้อง <coughs> นี่มันก็ออกงานเดี๋ยวอ้ายน้อง0กับ9อ้ายน้องมันสิมาอีกบ่ นั่นแหละพิจารณาเบิ่งกันสมมติว่าเลขถ้ามันทิ้งตัวเก่าทั้งหมดมันก็จะมาลง245แล้วนั่นแหละหมุนเอา
ค่ะ
ถ้าจะหมุนก็ต้อง ตามที่มันเคยออกบางทีเนี่ยมันเรื่องความหมุนน่ะเนาะ ก็แล้วแต่นานๆเนี่ยมันจะเต้นควบกันนะเจนต้อง
จ้าจ้าพ่อ
นานๆมันจะเต้นควบ
ค่ะ
ถ้าตามสูตรที่มันออกนั่นสมมติว่าถ้า245จะถึงบ่
ค่ะ
มันก็245 4245เดี๋ยวจะไปเรียก4โตเขาจะบอก
อืมจ้าพ่อ
มันเป็นลักษณะนี้สินะ อันเมื่อกี้นี่มันหมุนเบิดทุกตัวเลยเมื่อกี้นี่ มาต่อไปมันก็สิบ่หมุนมามันก็สิมาแบบ คือเก่ามันนั่นสินะ
ค่ะค่ะ
จะบ่นี่ดอก มันคือเฮาก็ สูตรเก่าสูตรใหม่มันจังซี่แหละมันก็มาทับเข้ากันไปเฮาก็เบิ่งเอา
จ้า
พิจารณาเอาพิจารณาสอบเบิ่งมันเป็นจังได ทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยวันนี้เด่นวิ่งรูด9กับ6
วิ่งรูดไปที่9กับ6ค่ะ
9ก็มี91 93 95 97
จับคู่91 93 95 97
62 64 68 60
62 64 68 60ค่ะ
ยังมาลง60นี่เก่าได้นี่ก็ได้
60ติ ศูนย์สิหนี้บ่มื้อนี้สิบ่มีศูนย์อยู่บ่หือ
แต่ว่าลักษณะนี้เนาะลักษณะแบบนี้คือศูนย์นี่มันสิเป็นเลขมาตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
เลขมาตัวเดียวก็เอาแน่นอนบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งที่เลขสีมาอยู่เนี่ย
อืม
เลข7เลข9เลข0นี่มันอยู่ในตำแหน่งสีมาเขาจะว่า
จ้าจ้า
ตำแหน่งมันจะมาได้
ตำแหน่งที่ยังคงต้องเหลือไว้จังสิบอก
แต่สมมติว่าถ้าใครมีตัวดีๆแม่นๆ คิดว่าเลขตัวเองตัวเดียวนี่เก่งๆเอามาจับใส่เลยนี่70อ้อ7กับ0กับ9
709
นี่ละมาจับใส่ตัวนี้ละก็ได้3คู่หมดละ
ค่ะค่ะ
ไปกลับกับโหกับแค่นั้นก็บ่หลายเลย เบิ่งเสียดในซองเฮากับเด็กวิ่งกับเจ้าก็เก่งอยู่เลย
ค่ะค่ะพ่อ
เบิ่งแล้วก็ ให้แน่อยู่ <coughs> ฝีมือดีกันทุกคนอยู่นั่นแหละลองจับมาดูว่าเมื่อกี้เลขวิ่งใครแม่น ลองมาจับดู
ค่ะ
ถ้าได้5มาก็จับ57 50 59สินะ
จ้าจ้าพ่อ
ถ้าได้8มาก็87 80 89จังแบบนี้แหละ
ค่ะ
จับลองดูนี่3ตัวหลังนี่ มันอยู่ในตำแหน่งมาอยู่เรื่อยนะ
จ้า
มันมาบ่อยเลข3ตัวท้ายนี่ เห็นไหมตอนนั้นมันออก7 9 8เห็นไหมมันก็มาทั้ง7ทั้ง9เห็นไหม
ค่ะพ่อ
อันนั้นเป็นสันเดเอาบัก8นี้เอาบัก0มาแทนก่อนตัว
ถอนตัว
<laughs> แต่ก็จะตัดที่หลาอย่างว่ามัน
<laughs>
ว่ากับเลขลาวนี่มัน หาปากกาเทียนมันก็มาแบบนี้แหละเฮาว่าออกไปแล้วเฮาบ่สนหมดละ
ค่ะพ่อ
เฮาก็ไปตามสูตรเฮามันไปอย่างซี่ ลังเทือมันก็มาลังเทือมันก็บ่มามันเอาแต่ตัวเก่ามาออกเนาะ
ค่ะ
เป็นซั่นนี่พิจารณาเบิ่งเลขนั่น ลังเทือก็จับบัก6ตัวหมุนกันมันก็ถือ
แมนอยู่ดอก
ว่ามึงหันนั่นก็จับบัก6ตัวหมุนกันได้ถึง3ตัว
ค่ะพ่อ
<laughs> ว่าหลายยายห้างหาทางล่องห่านก่อน
ค่ะ
เอฟซีมันสิด่าหัว
<laughs>
ถ้อยทีถ้อยอาศัยไม่ต้องด่ากันนะครับ
เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่ามันลงยากสักหน่อยเพราะว่าเล่นเจลบีมาเมื่อกี้มันไหลเลื่อน
โอ้ <laughs>
<laughs> กำลังเล่นเจลบีอยู่พอดีโทรศัพท์มาไง
ค่ะค่ะ
มันก็ไหลลื่นสักหน่อย ไม่พันว่ากันตัวเลขก็ได้หมดแล้วจะไปเอาหลานก็ไป
ค่ะ
เหลือแต่อวยพร นั่นแหละมื้อนี้ก็อวยพรให้ FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาฟังก็ได้ กดไลค์กดแชร์กันแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกัน และขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องไข้ ไม่ต้องป่วย เมื่อแลงก็ขอให้โชคโชคหมานหมานกันสุผู้สุคนเด้อ FC ก็ได้เจ้าของช่องก็ดีสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ